สวัสดีครับทุกคนฮะเจอกันแล้วครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปุ้ย Story นะครับกลับมาเจอกันในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมนะครับเวลาก็เกือบ 9 โมงนะครับแดดก็อาจจะไม่แรงนะฮะฟ้าหลัวๆนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูต้นไม้ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมเพิ่งเจอมันไม่กี่วันเนี่ยอยู่แถวๆนู้นนะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็ด้วยความที่สนใจไงเลยถามพ่อมันคืออะไรนะฮะพ่อบอกว่ามันก็คือต้น30กลีบ30 กลีบนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่บางพื้นที่บางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะเรียกต่างกันไปยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักมันนะครับคร่าวๆกันหน่อยแล้วก็ไปดูซิว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะผมเถียงกับพ่อมา พักหนึ่งเลยนะฮะว่าตกลง มันใช่จริงๆแล้วเพราะผมก็ไปหาข้อมูลมาไงฮะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาแล้ว คือ ลังเลฮะลังเลแต่พอเอารูปเอาอะไรต่างๆให้ดูเอาดอกเอา กิ่งเอาช่ออะไรเขาให้ดูพ่อก็เลยฟันธงว่าใช่นะครับใช่ไม่ใช่ก็ทุกคนดูช่วยกันหน่อยนะฮะไปเลย นี่ครับเขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับแถวแถวหลังต้นยางนี่แหละ ตรงนี้ ฮะ ที่ต้องเถียงเพราะว่าอะไรฮะเถียงกับพ่อตอนแรกเพราะคือโดนตัดออกไปครับก็เหลือแต่ตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยสภาพตรงเนี้ยแล้วก็ กิ่งเขาเครือเขาเพิ่งที่จะงอกออกมาเนี่ย งอกออกมาขนาดนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหม แต่ถ้าดูหัวดูอะไรเนี่ยก็คือ ใช่นะครับเดี๋ยวนะให้ทุกคนได้ดูเบื้องต้นก่อนที่ จะไปทำความรู้จักต้นนี้กันนะฮะซึ่งคิดว่าน่าจะแบบว่าถูกอกถูกใจสำหรับหลายๆคนนะครับ ที่สรรพคุณของเขาเนี่ยโดนใจในบางสิ่งบางอย่างนะครับเดี๋ยวเรื่องอะไรค่อยไปเล่าทีหลังนะครับเดี๋ยวให้ชมก่อนให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนะครับว่ามันใช่ไหม เนี่ยตรงนี้มันเป็นยอดเนี่ย ตรงนี้คือถ้ามองตรงนี้คือใช่ฮะ ถ้ามองตรงเนี้ยแต่ตรงยอดตรงนี้ทำไมมันถึงไม่เหมือน หางกระรอกเลยฮะ หรือว่ามันยังไม่โตเต็มที่หรือยังไง เนี่ยฮะ เมื่อเทียบกับในรูปนี่มัน ในรูปมันไม่ใช่อย่างนี้นะ น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ดูตอนที่ ยังไม่ได้เจอจอบเจอเสียมของแม่เนี่ยของพ่อเนี่ยตัดไปนะครับเนี่ยรากของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย นี่นะครับรากหรือว่าหัว ใช่หรือเปล่า จริงๆก็ มีอยู่จุดนู้นนะครับ ฝั่งเลยกอไผ่ไปตรงนู้นก็มีแต่รถ ที่ขุดสระเนี่ยก็ถมไปไม่รู้ว่าเขาจะ แทงหน่อแทงกอขึ้นมาได้ไหมโอเคครับเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับที่ไปรับชมกันมาเนี่ยนะครับจะใช่หรือไม่ใช่จะเป็นสายพันธุ์ไหนอย่างไรชี้แนะกันมาด้วยแต่พ่อของผมแกฟันธง 1,000,000% แกบอกว่าใช่แน่ๆใช่แน่นอนนะฮะก็แกบอกนะครับความเข้าใจของพ่อนะมันจะมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือพันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่แต่เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นพันธุ์ใหญ่ครับเดี๋ยวฟังคร่าวๆนะครับที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงนะครับเขาก็เป็นไม้ที่ เกิดเองตามธรรมชาติเรียกว่าเป็นไม้ป่านั่นแหละ ในความทรงจำตอนเป็นเด็กนะครับผมเดินเข้าป่าเข้าอะไรไปตามพ่อตามแม่ไปหาของป่าอะไรนี่ก็พอที่จะเห็นกันอยู่บ้างแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาจะต้องมาชื่อ300กีบหรือว่ามีหลายๆชื่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะฮะ พ่อบอกว่ามันก็มีพวกหมอยานะครับพวกยาแผนโบราณต่างๆเนี่ยก็มาจากต่างถิ่นต่างอำเภอเข้ามาแล้วก็มาขุดขุดขุดไปตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันยังคงเหลืออยู่ตามป่าแถวบ้านนี่ไหม หรือว่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่ตรงที่มันเกิดขึ้นเองตาม ริมหนองริมรั้วแถวแถวนาเราเนี่ยพ่อก็อนุรักษ์ไว้ไม่ให้ใครมาเอาไปแกก็เล่าให้ฟังประมาณนั้นนะฮะผมก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะครับก็ทราบมาว่าเขาก็เป็นไม้ตระกูลเป็นเครือเป็นเถาแต่เป็นเครือเป็นเถาที่แข็งนะครับไม่ได้ว่าเป็นเครืออ่อนนะครับเป็นแข็งนะฮะมีเปลือกมีอะไรเนื้อไม้แข็งเลยล่ะแล้วก็มีความสูงประมาณ 1.5 ถึง 4 เมตรกันเลยทีเดียวก็คือเป็นพืชในตระกูลวงของหน่อไม้ฝรั่งครับ แต่แม้ว่าบางคนจะเรียกว่าเป็นว่านเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับ คือถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยนะครับคนแถวๆนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น30กีบ เขาจะเรียกทับศัพท์ไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางกาญจนบุรีอันนี้เขาเรียกว่าเป็น300ราก ด้วยความที่เขาอาจจะมีรากเยอะคล้ายๆเหมือนประมาณหัวมันสำปะหลังอะเท่าที่ผมดูรูปนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นรากกระจายออกมา แล้วบางพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันอย่างโคราชก็จะเรียกว่าเป็นผักหนาม หรือทางหนองคายก็เรียกว่าเป็น ผักชีช้างต้นชีช้างอะไรเงี้ยทางเหนือก็จะมีชีช้างมีหลายๆชื่อนะครับแล้วก็ด้วยนะครับ ความลักษณะของเขาเนี่ยเขาก็จะมีที่เห็นตามรูปเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเป็นสาหร่ายหางกระรอก ใบเขาจะออกมาอย่างนี้นะครับดอกก็ตามที่เห็น มันก็เลยเลื้อยไปนะฮะคือจะต้องมีต้นไม้ให้เขาขึ้นครับ ต้นไม้ให้เขาเลื้อยเลื้อยขึ้นเนี่ยได้4 เมตรเนี่ยสบาย4 เมตรก็สูงเหมือนกันนะฮะบ้านเรียกว่า2ชั้นเลยล่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีต้นไม้เราก็คงจะต้องแบบว่าสร้างนะครับสร้างรั้วสร้างอะไรเนี่ยให้เขาได้เลื้อยได้อะไรกันไปดูดอกมันก็จะสวยนะครับออกขาวๆแล้วก็จะมีเป็นผลนะครับผลตอน ที่ยังไม่สุกมากก็จะเป็นสีเขียวๆพอสุกก็จะเป็นสี แดงม่วงอะไรไปทำนองนั้นแหละแต่นะครับสรรพคุณที่เรียกว่าเขาเอาไปทำยาทำอะไรกันเนี่ยจริงๆมันเอาไปทำได้หมดนั่นแหละแต่รากนะครับหรือว่าคล้ายๆมันสำปะหลังเนี่ยตรงนี้ก็คือไม่จะเป็นยาในส่วนของเรื่องของความดันเรื่องของเลือดเรื่องของโอ้ยหลายอย่างนะครับนะอ่านมาเนี่ยฟังไม่หวาดไม่ไหวแต่ที่ผมคิดว่าน่าจะโดนใจจริงๆมันน่าจะมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเขาเป็นหนึ่งในยาที่เอาไว้ใช้เรียกว่าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เดี๋ยวฟังของผู้ชายก่อนนะฮะ ก็คือทางอินเดียหรือว่าทางภาคเหนือเราเนี่ยนะครับก็จะเอามาทำเป็นดองยาทำเป็นเหล้าดองยาทำนองนั้นนะครับแล้วก็จะเป็น ทำให้คึก เราๆกับว่ามีพละกำลังมีเรี่ยวแรงนี่เหลือยังกับม้า3ตัวเลยก็ทางเหนือก็เลยมีชื่อหนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะเป็นม้าสามตอนอะไรทำนองนั้นแหละนะครับที่ผมจำได้นะม้าสามตอนก็คือคึกเหมือนม้า3ตัว แต่ถ้าเป็นทางผู้หญิงนะครับถ้าเอาไป ในยาส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งก็จะก็เป็น300ผัว300ผัวแหมชื่อใครคิดนะฮะแล้วก็สาวร้อยผัวโอ้นะฮะ ก็ถือว่า บำรุงในเรื่องของนอกจากสมรรถภาพทางเพศนะครับทำให้เรียกว่าคึกคักคึกคักกันได้ทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะมีในส่วนของ การมีลูกยาก นะครับเรื่องของ ประจำเดือนมาไม่เป็นปกติตกขาวอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการให้น้ำนมลูกอะไรทำนองนี้นะครับสรรพคุณของเขา คือมันหลายอย่างแหละแต่ผมจำมาไม่ไหวแหละแต่ผมจำได้เฉพาะเรื่องของตรงนี้นะครับแล้วก็ พอไปค้นๆดูก็ใช่ฮะหลายๆคนที่อยากจะสนใจต้นของตรงนี้ก็คือนอกจากความสวยความงามของเขาเนี่ยคือ ถ้าดูตามรูปเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับว่าถ้าใครที่มีบ้านสวนเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ ก็ทำรั้วหรือว่าไปปลูกไว้ต้นใต้ต้นไม้ใหญ่หน่อย นะฮะแต่การขยายพันธุ์นี่ผมไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับ ไม่มีข้อมูลแต่พ่อบอกว่ามันก็มี เมล็ดแห้งมีอะไรมันอยู่ผลมันที่มันสุกเนี่ยบางทีอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะก็น่าเสียดายนะครับที่บอกไปว่าตรงนั้นนะครับมัน รถแมคโครนะฮะแมคโครที่ขุดสระเนี่ยเขาก็ถมไป แต่เดี๋ยวหน้าฝนคอยดูครับเพราะว่าอาจจะถมไม่หนาเท่าไหร่ พอเห็นพ่อเดินไปหาไปอะไรแกก็บ่นโอ้ยลืมบอกไปไม่น่ามาถมของฉันเลย <laughs> แต่ถ้าฝนลงสักหน่อยนึงคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะโผล่เข้ามาแต่ผมก็ยอมรับนะครับว่ามันถ้าดูยอดเนี่ยมันคือมันไม่ใช่ไง แต่ <laughs> ถ้าดูเป็นหัวเป็นรากเป็นอะไรของเขาเนี่ยนะครับมันคือใช่อยู่แต่แกบอกว่ามีพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ ไอ้ในรูปเป็นพันธุ์เล็กหรือเปล่าครับพันธุ์เล็กที่มันเป็นสาหร่ายหางกระรอกไหมคล้ายๆอย่างนั้นไหมแต่พันธุ์ใหญ่มันเลยเป็นออกแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะยังไงก็เพื่อนๆนะครับก็ดูช่วยกันหน่อย เห็นไม่ค่อยมีทางภาคใต้นะที่ไปค้นในข้อมูลดูเนี่ยส่วนมากก็จะมีทางอีสานทางเหนือซะเยอะ นะครับสำหรับ 300 รากแต่บ้านผมเรียก30 กีบนะครับไม่ถึง100 <laughs> ผมก็ไม่นับนะมันมี กี่กลีบกันแน่นะครับแต่ใครนะครับมีแล้วก็มันดีไม่ดียังไงนะฮะเอาไปทดลองดองเหล้าดองยากันดูก็มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ ถ้าดีผมจะได้ปลูกแล้วก็ ผลิตขายกันไปเลยทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสรรพคุณทางด้านนี้น่า โดนใจนะครับหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะ